ยกตัวอย่างเช่นมารีวิวอ่าป้ายยาเหมือนเหมือนพี่โอป้ายยาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเราโดนกระทำการป้ายยาเนาะทีนี้เนี่ย ทีนี้เนี่ยเรื่องของการป้ายยาเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยมีแฮชแท็กสำคัญเนาะเดี๋ยวเพียงจะเพียงจะให้แฮชแท็กสำคัญให้ทุกคนจดท้ายตอนท้ายหลังจากพูดเรื่องนี้นะคะว่าแฮชแท็กไหนควรเอาไปใช้กับเรื่องของการทำคลิปติดสินค้า รับคนรีวิว อาจารย์จะให้รีวิวอะไรคะเพียงว่างจ้างได้นะคะลูกสอง single mom คือเขาจะจ้างหรือเปล่าไม่รู้แต่เรา present ตัวเองหนักมาก จะบอกว่า จะบอกว่าเชื่อไหมว่า ได้งานคุณหมอขอบอก อ่าจาก เอ็ม เอ็ม Modeling มานะคะทุกคน นี่คือสคริปต์ <laughs> สคริปต์งานเพียบเลย นะคะจดเนื้อหาของจดเนื้อหาของของคลิปที่ได้นะคะเกี่ยวกับโรคที่เป็นนะคะแล้วก็จดสคริปต์นะคะมี A มี B A พูดกับ B ว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยกว่าจะได้แต่ละคลิปคอนเทนต์นะจะบอกให้ พรุ่งนี้พรุ่งนี้นัดทำการถ่ายทำนะคะเออ พรุ่งนี้นัดทำการถ่ายทำบอกว่าเราตั้งใจมากในการทำคลิปแต่ละคลิปนะคะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายๆเนาะไม่ใช่ง่ายๆนะคะ อ่ะ คุยต่อทีนี้เนี่ยพอเราเห็นในเรื่องของพี่วินสวัสดีอีกรอบนึงค่ะ พอพอพอเราพูดในเรื่องของการทำคลิปทำคอนเทนต์ที่เราเจอพวกอินฟูทั้งหลายป้ายยาเอาไว้เราอ่ะจะเป็นคนหนึ่งที่คือเราเองเราก็อาจจะเป็นคนที่เคยโดนป้ายยามาก่อน นะคะหรือ หรือเราก็เคยอาจจะเป็นคนที่ไปป้ายยาคนอื่นไว้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าป้ายยาเป็นเป็นคำที่ค่อนข้างฮิตมากตอนนี้มิกกี้สวัสดีค่ะคือคำว่าป้ายยาเป็นคำที่กำลังฮิตมากตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของจัสมินสวัสดีค่ะดีใจด้วยกับพี่จัสมินนะคะ สวัสดีค่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วแผนของหนูสำเร็จทุกประการ ก็ คืออ่ะทุกคนทักทายพี่จัสมินให้เพียงด้วยนะคะ เอ่อเพียงก็เลยบอกว่ามีเทคนิคดีๆมาฝากนะคะสายทำคลิปรีวิวติดตะกร้าไปไหนมาอีกสวยทุกวัน ไม่ได้ไปไหนเลยตื่นอาบน้ำ ไม่ตื่นอาบน้ำสิประชุมเสร็จคุยงานเสร็จเอ่อรับโทรศัพท์เรื่องหลังคาบ้านแล้วก็อาบน้ำแล้วก็แต่งหน้าขึ้นมาไลฟ์สด ขอบคุณพี่จัสมินนะคะสำหรับของขวัญนะคะแม่นิดขอบคุณการเคาะใจนะคะอ่ะฟังนะคะเทคนิคดีๆในเรื่องของการทำคลิปติดตะกร้าทำคลิปขายสินค้าไม่ว่าจะเป็นครีเอเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอินฟูหรือว่าไม่ว่าจะเป็นร้านค้านะคะเทคนิคที่คุณจะเอาจำคุณคุณควรจำไปใช้เดี๋ยวเพียงจะทำคลิปตัวนี้ให้นะคะจริงๆอ่ะจะทำคลิปวันนี้แต่ทำไม่ทัน อ่าแต่ทำไม่ทัน พอมันเย็นมากแล้วเพียงไม่อยากโพสต์คลิปนะคะ เพียงก็เลยแบ่งปันในนี้ก่อนนะคะ ใครเก็บข้อมูลตรงนี้ได้ก็เก็บไปนะคะแน่นะคะ เพียงก็เลยแบ่งปันในนี้ก่อนนะคะ ใครเก็บข้อมูลตรงนี้ได้ก็เก็บไปนะคะ แนะนำวิธีการ พี่ดวงสวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากทุกคนพิมพ์ทักทายกันนะ อย่าให้ฟีดนิ่งนะช่วยเพียงด้วย อย่าพยายามอย่าให้เพียงตะวันคุยคนเดียวนะคะ เราอยู่เป็นเพื่อนกันด้วย พี่มนเทียนสวัสดีค่ะ คุณทัศนีสวัสดีค่ะ ขอบคุณการทำความรู้จักนะคะ ขอบคุณนะคะอ่ะเทคนิคแรกนะคะ เราจะมี <coughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ่ะ เราจะมีรีทั้งสามตัวเทคนิคแรกนะคะ การจะทำคลิปสินค้าให้มีความน่าสนใจเราจะต้องเรียนรู้จากวิธีการหนึ่งคือ สวัสดีครับ เป็นน้องใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ Amazing Sport Telling สวัสดีค่ะ ทุกคนคะทักทายทักทาย Amazing ให้เพียงหน่อย อ๋อ Amazing Storytelling เป็นเป็นนักเล่าเรื่อง โอเค ทักทายรอบห้องอ่าคุณวราลินสวัสดีค่ะ ทักทายกันได้นะคะ พร้อมนะคะทุกคนพร้อมพิมพ์พร้อมเลย พร้อมพิมพ์พร้อมเลย เดี๋ยวจะเข้าเทคนิคที่หนึ่งเลย ขอดื่มน้ำแป๊บหนึ่งเพียงเคยบอกทุกคนแล้วเนาะว่าถ้าจะทำอะไรอ่ะ ถ้ากลัวว่าจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดื่มน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้บอก เอ ไอ พี่ยะสวัสดีค่ะ เจนุ้ยขอบคุณนะคะ สวัสดีเจนุ้ยนะคะ อ่า เทคนิคแรกนะคะ เทคนิคแรกคือหนึ่งการ retouch หนึ่งนะคะ retouch เขียนกันเป็นไหมพิมพ์ขึ้นมาให้หน่อยนะคะหนึ่ง retouch ค่ะ พิมพ์เป็นไหมพิมพ์เป็นไหมเอาภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ retouch เนาะอ่า นี่เพียงตะวันพิมพ์แล้วบ้าสวัสดีค่ะ การ retouch การ retouch เป็นเรื่องสำคัญยังไง สิ่งที่คุณจะอยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ย คุณจะต้องฝึกตัดต่อภาพให้เป็น ฝึกตัดต่อคลิปให้เป็นบาสขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะบาสอ่า retouch ให้เป็นหิว เดี๋ยวแป๊บนึงเธอหิวอะไรป่านนี้ หิวอะไรหิวซาลาเปาเหรอ คือเห็นหน้าเป็นซาลาเปาหรือว่าหิวหรือยังไงงงงงนะคะหนึ่งคือการ retouch นะคะ ทุกคนจะต้องเรียนรู้วิธีการเรื่องของการตัดต่อคลิป เชื่อไหมว่าถ้าเราทำคลิปบ่อยๆ เราจะเราจะเป็นคนที่ retouch เราจะสามารถตัดต่อเองได้อย่างที่เราแบบ เฮ้ยทุกอย่างมันคือง่ายไปหมด ถ้าเราไม่เคยทำถ้าเราไม่เคยศึกษา เราไม่เคยเลือกที่จะกล้าทำอ่ะเพียงบอกเลยว่าเราจะทำไม่ได้ มันมีทั้งใน TikTok มีทั้งใน CapCut นะคะ เพราะฉะนั้นฝึกในเรื่องของการ retouch ภาพ ถ่ายภาพเป็นช็อต ถ่ายไว้เป็นช็อตช็อตช็อตแล้วก็ไป retouch ตัดออก อย่างสมมติ สมมติบางคนทำคลิปเนี่ยเวลาพูดพูดเสร็จปุ๊บเนี่ยจะชอบเอามือไปปิดกล้องถูกปะมันก็จะมีจังหวะที่เราเอามือไปปิดกล้อง แต่ถ้าเรา retouch ตรงนั้นออกได้ มันก็ดูมีความน่าสนใจหรือ smooth มากขึ้น การตัดต่อคลิปในบางช่วงเนื้อหาเป็นนั่งไปยืนไปเดินไปอยู่ตามมุมต่างๆ อันนี้คือเทคนิคนะคะ เทคนิคเนี้ยมันจะทำให้คลิปเราดูมีความน่าสนใจมากขึ้น อาจจะทำเป็นภาพซ้อนกันจังหวะ move จากตรงนี้ แล้วก็เป็นภาพซ้อนไปอีกอยู่อีกตำแหน่งหนึ่ง ซึ่งตัวเพียงเองเพียงก็ไม่ได้เก่งนะคะ เพียงก็ไม่ได้เก่งเพียงก็ถามพี่บิ๊กมาเหมือนกัน เออ ถามถามพี่เขามาอีกทีเหมือนกัน แต่พอทำบ่อยๆปุ๊บเนี่ยเราจะเกิดความเคยชินนึกออกไหมคะ เพราะฉะนั้นการ retouch เป็นหัวข้อที่หนึ่งในความสำคัญในการทำคลิป อ่า ทุกคนเคลียร์ไหมคะ get ไหม จริงๆแล้วนะ เพียงบอกเลยว่า อยากจะโตใน TikTok ไม่ใช่เรียนรู้อย่างเดียว เรียนรู้แล้วต้องทำด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่เรียนรู้อย่างเดียว คุณเรียนรู้แล้วคุณต้องทำด้วย แม่อ๋อสวัสดีค่ะ คุณเกษรินสวัสดีค่ะ เรียนเรียนรู้แล้วต้องทำไม่ใช่เรียนรู้แล้วนั่งนิ่ง ถ้าคุณไม่ฝึกที่จะทำไม่เลือกที่จะทำคุณทำไม่เป็นเนี่ย มันก็ทำให้เราไม่โต มันก็ทำให้เราไม่สามารถมีรายได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การทำคลิปต่อให้ไม่เกี่ยวกับป้าแมวสวัสดีค่ะ ขอบคุณคุณวราลินนะคะ อ่า get นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปศึกษาเรื่องของการ retouch ดีๆนะคะ ใน TikTok มี Search Engine ให้ เราเข้าไปดู Search Engine ได้ว่าวิธีการตัดต่อคลิป วิธีการตัดต่อภาพของ CapCut ของ TikTok ทำกันยังไง มันจะมีคนสอนอยู่นึกออกปะถ้าไม่มีใครสอนฝึกเองเลย ถ่ายถ่ายเสร็จปุ๊บลองไปทำทำผิดทำถูกไม่เป็นไรทุกอย่างมัน back กลับมาได้ เราจะต้องลองทำเราจะเราจะต้องลงมือทำเนาะทีนี้ทุกคน get นะคะ พี่นรันตอบคนเดียวคนอื่น get ไหม คนอื่น get ไหมคะ คนอื่น get ไหมถ้า get พิมพ์ get ให้เพียงหน่อย ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณป้าแมวนะคะ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้นนะคะ อ่า เหมือนบางคนบอกว่าคุณเพียงจะต้องมาบอกทำไมอ่ะทำคลิปมันก็ต้องตัดคลิปอยู่แล้วเชื่อไหมว่าถ้าเพียงไม่พูดทุกคนก็ไม่อ๋อ เพราะเหมือนกับว่า เออว่ะ มันก็จริงเนาะคือบางคนอ่ะรู้แต่ไม่ทำหรือหรืออาจจะทำแล้วแต่ยังไม่อ๋อหรือยังไม่ get หรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่ได้ออกมาแบ่งปันจากข้อมูลเชิงลึกข้างในอ่ะ มันเหมือนกับการที่เราอาจจะได้ปลดล็อกอะไรบางอย่าง ในสิ่งที่เราอาจจะไม่รู้ว่าเราจะปลดล็อกหรือเปล่า หรือเราทำได้หรือเปล่านึกออกปะอ่ะ ข้อสองนะคะ พิมพ์เลขสองให้หน่อย ข้อสองพิมพ์เลขสองให้หน่อยค่ะ ข้อสองพิมพ์เลขสองให้หน่อยค่ะ ข้อสองพิมพ์เลขสองให้หน่อยนะคะ อ่า ข้อสองนะคะ คือการ remix พิมพ์เลยค่ะสองคือการ remix นะคะ remix คืออะไร เดี๋ยวพูดให้ฟังนะคะ การ remix อะ บางคนบอกว่า remix ก็คือการผสมผสานถูกปะใช่ remix คือการผสมผสาน แต่เราจะผสมผสานยังไงให้คลิปดูมีความน่าสนใจ เพียงบอกเลยว่า ยกตัวอย่างเช่น การที่เรามันมันอธิบายแบบนี้เนาะ ถ้าเราทำคลิปแบบเดิมๆ ฟังดีๆนะ ทุกคนเคยสังเกตไหมว่าคลิปมันตาย คลิปมันตัน คลิปมันเริ่มไม่ว้าว คลิปมันเริ่มไม่วิ่ง คลิปมันเริ่มเหนื่อยเริ่มอืด คลิปมันเริ่มขายไม่ได้ เออ เพราะว่าคอนเทนต์มันเริ่มมันเริ่มสะดุดแล้ว มันเริ่มทำบ่อยจนเบื่อ คนนั้นก็ทำคนนี้ก็ทำเราก็ทำ มันเริ่มไม่มีจุดดึงดูด มันเริ่มไม่มีจุดดึงดูด เพราะฉะนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นการการที่ retouch คือส่วนหนึ่งของการสร้างจุดดึงดูด พี่อ้วนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ การรีมิก คือจะทำยังไง คุณก็เอาอาจจะเอาเนื้อหาจากคลิปเก่าที่คุณเคยทำนะคะ มาเอา message ตัวเก่าเนี่ย ตัวเอา message ตัวเดิมในคลิปเก่าอ่ะ มาเล่าใหม่ มาตัดต่อเสร็จแล้วมาเล่าใหม่ มาเล่าใหม่ มาพากย์ใหม่ มาเปลี่ยน เปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนเสียงพูด อาจจะเปลี่ยนเสียงเป็นเสียงพูดธรรมดา เป็น chipmunk เป็นลำโพง อาจจะมาเปลี่ยนเสียงเก่าของการทำคอนเทนต์ อาจจะเปลี่ยนวิธีการพูดใหม่ อาจจะปรับคำพูดบางอย่างออกไปนะคะ ให้เข้าตามสถานการณ์ เพราะถ้าสมมติว่าเราไม่รีมิกซ์อะคลิปถ้าเราไม่มีการพัฒนาเลยอะ คลิปของเรามันก็จะเหมือนเดิม ทุกคนเคยได้ยินคำว่าคลิปตายไหมนึกออกปะเคยได้ยินคำว่าคลิปตายไปไม่รอด คอนเทนต์ตันอย่างนี้เคยไหมคะ เคยไหมคะ เพียงถามหน่อย ทุกคนเคยได้ยินคำนี้ไหมคะ <coughs> เคยได้ยินไหมว่า คลิปตาย คลิป ตันไปไม่รอด ไม่ปัง ไม่เดิน คือไม่รู้จะไปทางไหนแล้ว เราสามารถ ใช่คลิปตายสนิท อ่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถฟังดีๆนะแล้วก็เป็นด้วยใช่ไหมเราสามารถสิ่งที่สิ่งที่ทุกคนสามารถทำได้คือ เอาคลิปเก่า เอา message ตัวเก่า คุณน้ำหวานสวัสดีค่ะ เอาคลิปเก่า เอา message ตัวเก่า มาปรับเพิ่ม มาปรับเพิ่มมาเติมเรื่องราวและมาเล่าใหม่ ให้มันมีความน่าสนใจกว่าเดิม เพราะว่า message บางตัวมันยังสามารถใช้ได้อยู่ get ไหมคะ ทุกคนทุกคน get ในสิ่งที่เพียงกำลังจะเล่าให้ฟังไหมคะ คือกำลังจะแบ่งปันให้ฟังคือทุกคนเข้าใจไหมขอบคุณของขวัญนะคะ ทุกคน get ไหมว่าสิ่งที่เพียงกำลังแบ่งปันไปเนี่ย รู้สึกว่า เอ้ย มันเข้าใจมากขึ้นไหม มัน touch มากขึ้นไหม เออรู้สึกว่า เออว่ะ เออว่ะ คุณเพียงพูดถูกว่ะ ถ้าสมมติอ่ะ เดี๋ยวเพียงเพียงเพียงอธิบายแบบนี้ ทุกคนอาจจะมีลักษณะเหมือนกับว่า ยกตัวอย่างเช่นนะ ยกตัวอย่างเช่น วิธีการทำคลิปอันนี้อธิบายให้ฟังแบบนี้นะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อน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 ๆเนี่ย เรามีอะไรจะบอกนี่นี่ เจ เค เซรั่มนู่นนี่นั่นอ่ะ กี่คลิปกี่คลิปก็ เพื่อนเพื่อนๆเรามีอะไรจะบอก อ่ะเพื่อนเพื่อนๆเนี่ย เราไปเจอตัวนี้มาเนึกออกปะเพื่อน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 ๆเราไปเจอตัวนั้น เราไปเจอตัวนี้นะคะ เออ ทีนี้ประเด็นคือถ้าเราใช้ประโยคเดิม ใช้ message เดิม มันจะทำให้คลิปเราอ่ะมันถึงทางตัน จุดเด่นความน่าสนใจอ่ะประโยคเดิม ใช้ message เดิม มันจะทำให้คลิปเราอ่ะมันถึงทางตัน จุดเด่นความน่าสนใจอ่ะ มันจะไม่มีคือเราจะต้อง create อยู่ในแพลตฟอร์ม TikTok เนี่ยคุณจะต้อง create เพราะฉะนั้นเราอาจจะเปลี่ยนจากคำว่าเพื่อนๆนะคะ ไอ้คำว่าสวัสดีทุกคนอะไรอย่างเงี้ยพยายามตัดออกไปเลยนะคะ เราอาจจะแบบว่า เอ่อจากที่เป็นเพื่อนๆเรามีอะไรจะบอกทุกคนเรามีอะไรจะบอกเราก็อาจจะเปลี่ยนว่า เราก็อาจจะเปลี่ยนประโยคเป็นเป็นลักษณะในการทำคอนเทนต์คือใช้เนื้อหาในตัวสินค้าเดิม ยกตัวอย่างเช่นว่า โอ้ยวันนี้เจอแต่ฝุ่น สวัสดีขอบคุณของขวัญพี่ชมพูนุชนะคะ อ่ะ เอ่อวันนี้ไปเจอแต่แดดแต่ฝุ่นต้องนั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปทำงานนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วก็เนี่ยโอ้โหเสี่ยงกับการเป็นฝ้ามากเกินเลย อาจจะมีใครสักคน โยนเซรั่มเข้ามาอ่ะเอาไปใช้ซะไปลองดู มันคือวิธีการคิด พอเสร็จแล้วบอก คือเราพอเราเห็นสินค้าปุ๊บ มีคนแนะนำตัวนี้ให้ก็เอามาใช้
อืม ลืมตาไม่ขึ้นนะ
มัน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 เปลี่ยน
เป็นอะไรมือไม่ขึ้น
ทุกคนเข้าใจความหมายเพียงไหม
ไม่ได้ติดอ่ะโง่
มันเปลี่ยนจากการที่อยู่ๆเปิดหัวคลิปมา
เอามือลูกออกสิมือไม่มีไง
เพื่อนๆ อันนี้ เจ เค เซรั่มนี่มีเรื่องจะเล่าให้ฟังนู่นนี่นะมันกลับกลายอันเนี้ยคือเรื่องราวเดิม
แม่นะแม่
แต่เรื่องราวใหม่เราเปลี่ยนจากการใช้พฤติกรรมการใช้ชีวิตในแพลตฟอร์ม คุณคุณแอนสวัสดีค่ะ
ทำไม่รู้กี่รอบแล้วเนี่ย
ยกตัวอย่างเช่น
ทำเป็นหลับ
เราจะต้องออกข้างนอก
หลับไปแล้วมันไม่ขึ้น
เราจะต้องเจอแดด พี่เคมี่สวัสดีค่ะ
แล้วมือไม่มีไง
เราจะต้องออกข้างนอก เราจะต้องเจอแดดเปลี่ยนจากพฤติกรรมที่กลายเป็นเล่าเรื่องคือเป็นพฤติกรรมการใช้จริง
มันยังไม่เสร็จมันทำอะไรอยู่เลย
หรือชีวิตจริง
เฮ้ย
ขอบคุณพี่เคมี่นะคะ
คนเต้น อ๋อที่กันตกก็คือง่ายมาก
ยกตัวอย่างเช่นเรารู้อยู่แล้วว่าเราเจอแดด เราจะต้องใช้สบู่
แต่วันที่
เราจะต้องใช้เซรั่ม เราจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยในการดูแลนะคะ เราจะเลือกให้มีตัวละครเพิ่มโดยการอาจจะเขาอยากจะไม่โชว์หน้าก็ให้เขาพูดแค่เสียงว่าเอาตัวนี้ไปใช้ดูสิ
เออจะจะ
เอาตัวนี้ไปใช้ดูสิเราก็มาจับจับดูเสร็จแล้วก็ไปล้างหน้า แล้วก็ทาเซรั่ม แล้วก็ทาไปสวัสดีมาแอมค่ะ
เฮ้ย
แล้วก็ทาไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ต้องได้ของ